นะคะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะคะ part หนึ่ง ซึ่งอันนี้เราจะไม่โกงในการสร้างบ้านแล้วนะ โอเค อุ้ยเราได้ยินเสียงแกะอยู่อ่ะหนึ่งตัวแต่ว่าเราไม่เห็นตัวมันนะคืออันเนี้ยมันชอบหลุด ที่จริงเราโหลดอันนั้นมายังไม่ได้โหลดมานะคะ ต้องไปโหลดทีหลังเนาะ นี่ไงเจอแล้ว อย่า นี่ตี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  โอ้ยตี ตี ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปตัดไม้กันก่อน ถ้าเราไม่พูดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ อืม โอเคค่ะ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยว หนึ่งนาทีแล้วนะตอนนี้ เราจะให้มันประมาณเจ็ดนาทีก็พอนะ ตัดไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดแบบแบะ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 ก่อน อืม หิวข้าวแล้วนะคะตอนนี้ ขอครับแบบปึ๊บปึ๊บ อย่างแรกนะคะที่เราจะคราฟนะคะ ก็จะมีเป็นนี่ แล้วก็ขวานนี่นะคะ เราจะคราฟอันนี้ตลอดเลยนะ คราฟก่อนตลอด นี่นะคะ โอเค ตอนนี้เราไปขุดหินแป๊บนึงนะ อาหารจะหมดแล้ว แต่มันจะวิ่งไม่ได้ ขุดลงไปตรงนี้ค่ะ ขุดงึบเลย ขุดเยอะๆเลยนะคะ อืมขุดมาไม่งั้นเราก็จะเอาตรงนี้นะคะเป็นบ้าน เราเอาตรงนี้แหละนะคะ นี่คือบ้านของเรานะคะ เราจะไม่สร้างด้านบนนะ เพราะเราไม่ชอบเท่าไหร่ เวลาเราเอาชีวิตรอด hardcore ของเราก็จะสร้างด้านล่าง hardcore กับเพื่อนก็สร้างด้านล่างนะคะ ไม่ใช่ hardcore สิเอาชีวิตรอดเนาะ เพราะว่าเราไม่กล้าเล่น hardcore มันเล่นในนี้ไม่ได้เนาะ ต้องเล่นในคอมเท่านั้น ตอนแรกเราไม่รู้จัก hardcore อะ แล้วเราไปเล่นอะ ปึ๊บปึ๊บใช่ไหมล่ะมันมีชีวิต เราเราก็เลยแบบ พอเราตายปุ๊บ มันก็เขียนเขียนออกแบบว่า มันมันมันไม่มีให้เกิดใหม่อะค่ะ มันจะออกไปเลยเนาะ มันก็แบบ ฉันรู้สึกสร้างบ้าน อะไรประมาณนั้น เออ ฉันรู้สึกสร้างบ้านที่อลังการมาก โอ้โห มันเยอะมากแล้วนะตอนนี้ บ้านเราเอาแค่นี้พอนะ ไม่ไม่ใช้เยอะนะ ตัดไป เกตากาตากา เอาแค่นี้เนาะ อืม ปิดไว้แล้วก็ขึ้นไปนะคะ เอากว้างไปอีกดีไหมอะ เอากว้างไปทางนี้อีกนะคะ เดี๋ยวขวานก็จะหมดแล้วพอดีเลย นี่ ว่าแล้วมันแตกก่อน โอเคนะ เดี๋ยว อืม สี่นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเวลาไม่มาก มาสองค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ ตอนนี้หิวมากค่ะ อืม มันมีแค่นี้เหรอ ขุดมาตั้งนานอะ น้อยมาก ห้านาทีแล้วนะตอนนี้ โอเค ส่วน เงียบ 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 ขุดมา โอเคนะ เก็บ นี่วางแบบไม่ให้ขวางนะคะ เผาเนื้อก่อน เผาเนื้อก่อน โอเค ตอนนี้เรามีเนื้อแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเผาถ่านนะคะ อืม วิธีเผาถ่านก็คือ นี่ สักสามก่อนเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะวางเตียง เตียง โอเค เตียง วางลงไป อืม ทำกล่องก่อนได้ไหมเนี่ย นั่นนะ มันมืดเรียงเนี่ย เดี๋ยวขอไปตัดไม้ก่อน ไม้หมดแล้วนะคะ ไม้น้อยมาก หกนาทีแล้ว จะหมดเวลาแล้ว ตอนนี้ต้องการอาหาร เราจะให้มันประมาณเจ็ดนาทีเนาะ เจ็ดนาทีเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เรากะให้มันเจ็ดนาทีพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ โอเค จะเจ็ดนาทีแล้วนะ หรือจะยาวกว่านั้นก็ได้เนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ที่เรากะไว้ก็คือเจ็ดนาที อาจจะครึ่งหรือไม่ครึ่งก็ได้ แต่วันนี้เราจะนอน โอเคนะ เจ็ดนาทีสิบสี่แล้วค่ะ โอ้ย ค่ะประตูมาเหรอ ใหม่ใหม่กล่อง โอเค ของเรายังไม่มี ใช้สองกล่องไปก่อน อืม ขอนอนก่อนนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คงพอไปแล้วนะคะ คงคงจบกันไปแล้วนะคะ สำหรับคลิป เอ่อ เล่น Minecraft นะคะ พาร์ทแรกนะคะ เป็น Minecraft เอาชีวิตรอดที่ไม่ใช้ game mode สร้างอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้เราต้องขอขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย